ได้เวลากินแล้วจ้า มากินนำกันกับแม่ขาวเลยจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะ แม่ขาวอยู่ในครัวเด้อค่ะมื้อนี้กำลังนึ่งข้าวกำลังสิส่ายข้าวแล้วค่ะข้าวใกล้สิสุกแล้ว พอดีมองไปนอกหน้าต่างค่ะ พี่น้องแนมไปนอกหน้าต่างค่ะ เห็นผักกำลังงามๆเลย ผักหยังมาเบิ่งกันเลยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้เบิ่งจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า เป็นยอดกอกค่ะ พี่น้อง เป็นยอดกอกกำลังงามๆเลยค่ะ เห็นบ่จ้ะ ก็เลยมีความคิดว่า อยากกินลาบจ้ะ อยากกินก้อย ได้ให้ตะวันไปซื้อเนื้อมาก้อยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาบ่เบิ่งเลยค่ะ เพิ่นกำลังมาพอดีจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เนื้ออีหยังมาแน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่ขาวใส่ข้าวพร้อมเด้ค่ะบัด ไปเบิ่งว่าเราจะได้เนื้อมาแบบใดเนื้องามบ่ค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วจ้า ไปเบิ่งเนื้อกันเลยจ้า ได้มาแล้วค่ะ จักบาทเนี่ย
สองร้อย
<laughs> สองร้อยค่ะ เนื้อบ่งามปานใดค่ะพี่น้อง ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็เอาหน่ะเนาะ อยากกินไหม อยากกินก้อยค่ะ เดี๋ยวเฮามา จังถาไปซิมฝีมือการก้อยของตะวอนเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิกินก้อยเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ขาวใส่ข้าวก่อนค่ะ สับ สิเฮ็ดสับๆบ่นี่
อืม
จัดการหั่นเนื้อค่ะพี่น้อง พ่อครัวหวัดดีครับดู
นี่ครับ
เฮ็ดแซ่บๆเด้อสิให้กินนำ เสร็จเรียบร้อยจ้า ก้อยเนื้อ กินกับยอดกอก เก็บมาจากต้นใหม่ๆค่ะพี่น้อง ผักแก้มเฮาก็สิมีแตงกวาค่ะ ยอดกอก หอมเปรย์ค่ะ <laughs> ได้เวลากินแล้วจ้า มากินนำกันกับแม่ขาวเลยจ้า โอเคค่ะพี่น้อง ลาบก็สุก <laughs> ก้อยค่ะ ก้อยก้อยก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ว่าเนื่องจากพ่อครัวยังอายกล้องอยู่จ้ะ บ่ทันได้ออกกล้องก็เลยบ่สะดวกกินให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้แต่ภาพนิ่งมาให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อครัวเริ่มเซาอายกล้องจักหน่อย เดี๋ยวแม่ขาวสิเฮ็ดคลิปกินมาให้เบิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งภาพนิ่งไปก่อนเนาะ เอ้ก็เป็นนั่นว่า กินอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินบ่หมดค่ะ เหลือนิดนึง แต่ว่าผักหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ แซ่บ ก้อย แซ่บๆขมๆ เหลือนิดเดียวค่ะ กินบ่หมด อืม มันหลายค่ะ เอาเป็นอันว่าสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้ะ อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งพร้อม เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่ขาวจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้า กดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย